พ้อกันอีกแล้วจ้ะกับแซ่บนัวครัวคุณหญิง มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมา นี่จ้ะ มาม่าเขาว่าที่เผ็ดที่สุดในโลกก็เลยจะลองมากินลองเบิ่งจ้ะ นี่ทั้งข้างในก็จะเป็นเส้นมาม่าสีดำแบบนี้จ้ะ นี่ก็จะเป็นซอสของเขา ที่อยากเขามาต้มมาม่าก่อนเลย จ้ะเดี๋ยวที่นี่จะไปเทน้ำร้อนทิ้งแล้วจ้ะ นี่เส้นมันก็จะเป็นประมาณนี้ เขาเป็นมาม่าแห้งเลยจ้ะต้องไปเทน้ำจ้ะถ้าเอาน้ำออกแล้วแล้วจ้ะมันก็จะเป็นเส้นสีดำๆแบบนี้ มันเป็นมาม่าแห้งเลยจ้ะ ซอสก็จะเป็นสี ออกแดงๆเลยจ้ะสีน้ำซอสเขา ว่าเป็นมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกมาม่าผีบอกเห็น โอ้ แบบนี้เลยจ้ะ แต่เผ็ดอีหลีอ่ะ กินพริกฉุนเลยกินเครื่องของเขาอ่ะ ตำดังเลยอ่ะ ซองสิให้คนละอัน
อ่ะ ไอ้ นี่ของไอ้ ครับผม โชว์หน่อย
เดี๋ยวเรามาลองกินเบื้องน้ำกันครับผมพี่น้อง
Do that one dance, baby. That one dance.
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ้อกันอีกแล้วจ้ากับแซ่บนัวครัวคุณหญิง มื้อนี้ นี่จ้า ก็จะมากินที่เผ็ดที่สุดในโลก พอดีไปเห็นคลิปยูทูบเบอร์หลายคนเขากิน แล้วก็เบิ่งว่ามันคือเป็นตาเผ็ดแห้งแท้จั่งซี้แหมจ้ะว่ามันสิเผ็ดส่ำใดก็เลยลอง ซื้อมากิน ลองเบิ่งเพราะว่าปกติเราก็เป็นสายกินเผ็ดอยู่แล้วแม่นบ่
แม่น
ก็เลย มาลองกินเบิ่งจ้าว่ามันสิเผ็ดได้ส่ำใดเพราะว่าปกติก็กินเผ็ดอยู่แล้วจั่งซี้แหมจ้ะ แต่ว่ามีแบบว่า คันกินบ่เบิดห้ามกินน้ำต้องกินให้มันเบิดก่อนจั่งสิกินน้ำได้
โอ้ยสาธมีหนึ่ง ครับไปยัง
<laughs> อุ้ย จ้านี่เด้อจ้ามันก็จะเป็น เส้นสีดำๆแบบนี้คือ
ครับลองกินเบิ้งครับคือว่าเผ็ดคักเผ็ดแหน่แถวทันนี้มาครับมาลองเบิ้งครับผม
กินกันเลยเด้อจ้ะ เผ็ดบ่ เออ เอาเผ็ดบ่
อืม โอ้ ตายแล้วบัดนี้ เผ็ดอีหลีครับผมพี่น้อง
เอาคุยหนึ่งหันคือแบบว่า <laughs> สิเผ็ดซ้ำใด
เออ
ป้า
อืม ไว้ครับพี่น้อง เอาผักกาดน้ำก่อนครับผม
เอาหนึ่งหันมาคือว่าเผ็ดซ้ำใดบัดนี้ว่าก็ไปละ
อ๋อ
เผ็ดบ่ นี่มันเป็นมาม่ามาเลเซียเลยจ้ะมาม่า เขาว่าเป็นมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกแล้ว ไม่กล้ากินผักกับผักแก้เผ็ดเลย
โอ้ เผ็ดอีหลีครับพี่น้อง
เอาปากคือปู
แนะนำเลยนะครับผู้ใดท้องว่างจะกินเด้อครับนี่ แสบท้องแล้ว
มันเป็นเผ็ดแบบออกฮ้อนออกฮ้อนจ้ะออกฮ้อนปาก
ผมอยู่ท้องว่างครับแสบท้องแล้วนี่เผ็ดอีหลี
เดี๋ยวชูเบิ่งสวยเบิ่งเด้อ
อืม
เอาคือฟ้าวกินเบิดไว้เถอะ
แสบท้องเผ็ด
ปากเปลี่ยนสีเลยจ้ะ เผ็ดอีหลี รู้สึกออกฮ้อนท้องนี่แหละ ท้องว่างห้ามกินเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าแคนกินเผ็ดให้กินนมเด้มันจังสิ
เวลาเป็นคนกินเผ็ดกินเค็มเลยครับผมพี่น้อง เผ็ดดีๆบ่ได้แบบว่า บ่เล่น
เอา บ่ไหว
เสียบท้อง
ไปแล้วพี่น้อง รุนแรงบ่
โอ้ย ตายแล้วผม
คุยอะไร
บ่มือดอกครับพี่น้อง
ให้มันหมดสิ เอาให้เห็นหยัง ไปแล้วพี่
อืม
เฮ้ยน้ำตาแตกอีหลีอ่ะ
<laughs>
อันนี้บ่ได้ทำทาอีหยังอีหลีเลยจ้ะไปลองซื้อมากินเบิ่งเด้อ
ตายแล้ว
หันผู้ใดเพิ่นกินเผ็ด ระดับขั้นสุดอีหลีนี่ก็คือสิทนได้อยู่ดอก ขนาดว่า พวกเฮาพากันกินเผ็ดอยู่แล้วก็ยังเป็นแบบนี้สภาพแบบนี้เลย ก็ต้องกินมันเบิด ได้คุยไว้แล้ว เฮ้ยได้เสียซื่อ
เผ็ด แม่ยังปากปวด
น้ำตา
<laughs> น้ำตาแตก
เฮ้ยสิเบิดแล้วนี่คำเดียว กินน้ำไปแล้วแก้วหนึ่งค่ะ กินให้มันหมดเลย ให้มันหมดเลย
ผู้ใดกินอีกก็ยิ่งกินด้วยเด้อพี่น้อง <laughs>
โอ้เผ็ดอีหลี
ผู้ใดมักเผ็ดก็ซื้อมากินครับ ไปมาแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยเลียตัวให้
ไว้ครับพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้แล้วจ้ะ ผู้ใดมักเป็นมักสายเผ็ดมักกินเผ็ดไปซื้อมาลองกินเบิ่งได้จ้ะ
เผ็ดอีหลี <laughs> จะรู้ว่าเผ็ดแท้ๆครับผม
สำหรับคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเพื่อสิได้แจ้งเตือนบ่พลาดคลิปต่อไปเด้อจ้ะ พอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ
ครับคลิปนี้สวัสดีครับผม กินน้ำกันครับผม
<laughs> เผ็ด